สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้หมิวอยู่ที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถมือสองนะคะ สาขาคลองสองธัญญะจ้ะสำหรับท่านผู้ชมที่มาไม่ถูกนะคะ แนะนำให้ตั้งแลนด์มาร์กนะคะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะจ๊ะ วิ่งตรงมาเส้นรังสิตนครนายกนะคะ ของเราอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ลูกค้าอยู่ที่คลองสองข้างตลาดลานพระรูปเลยจ้ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูแล้วนะคะหมิวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้หมิวนิดนึงนะจ๊ะวันนี้นะคะหมิวมีแคมเปญดีๆนะคะ โปรโมชั่นดีๆเสนอให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ นอกจากนั้นนะคะหมิวขออธิบายนิดนึงของเรานะคะ มีรับประกันให้ลูกค้าด้วยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นรับประกันแน่นอนว่ารถเราไม่ใช่รถน้ำท่วมรถกอไม้รถพลิกคว่ำรถชนหนักนะจ๊ะเพราะเรามีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ลูกค้าลูกค้ามั่นใจได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าออกไปกับเรานะคะ มีรับประกันแน่นอน ในส่วนของอายุรับประกันนะคะ เรามี warranty ให้ลูกค้าเหมือนกันนะจ๊ะซ่อมฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเกียร์ระบบแอร์ระบบช่วงล่างระบบเฟืองท้ายนะคะ ลูกค้า แล้ววันที่ลูกค้าเอารถมาซ่อมนะจ๊ะเรามีเงินชดเชยให้รายวันด้วยจ้ะของเราเนี่ยนะคะ ลูกค้าก็จะมีการจองและจัดไฟแนนซ์ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นอกจากนั้นของเรามีบริการเหมือนมือหนึ่งเลยนะคะ คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะของ W Smart นะคะ ลูกค้าครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ รับรองว่าลูกค้าต้องอ่าเขาเรียกว่าอุ่นใจหายห่วงได้เลยจ้ะสำหรับวันนี้นะคะหมิวจะพาลูกค้าไปดูกระบะกันจ้ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหัวเดียวก่อนนะ เพราะว่าค่อนข้างเขาเรียกว่าเป็นรถอเนกประสงค์อย่างหนึ่งเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเอาไปติดรั้วติดคอกนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะจะเป็น Isuzu D-Max นะคะ All New นะคะ เชนปี สองพันสิบสาม นะจ๊ะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวนี้ไมล์แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ราคา สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะ ตัวนี้ปกติผ่อนอยู่ หกพัน นิดๆนะคะ ลูกค้า วันนี้เราให้ลูกค้าผ่อนสบายๆไปเลยจ้ะ แค่ สามพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ เป็นแคมเปญช่วยผ่อนดีๆให้ลูกค้าประหยัดนะคะในช่วงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันก่อนจ้ะ ด้านหน้าคันนี้เลยนะคะ All New ของเขานะคะ คือตัวนี้จะเป็นเหมือน All New ค่อนข้างหน้ายังหน้าเดิมอยู่นะคะ แต่ว่าในส่วนของไฟหน้าและไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ลูกค้า คันนี้จะเป็นตัวล้อกระทะนะจ๊ะ ล้อกระทะเดิมๆติดรถเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อเลยจ้ะ ในส่วนของภายในนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ เขาจะมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ นอกจากนั้นนะคะ รุ่นนี้ยังมีที่เก็บสัมภาระนะคะ ถึงสองจุดด้วยกันเลยจ้ะ ในส่วนของเขาเรียกว่าจ่ายไฟนะคะก็จะมีให้ในที่เก็บสัมภาระแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นถัดไปกันเลยจ้ะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบ อ่ะเดี๋ยวเรายังวนอยู่ใน Isuzu D-Max กันต่อตัวนี้นะคะเป็นตัวสี่ประตูนะจ๊ะลูกค้าสำหรับคนไหนนะคะที่ต้องการเอารถไปจัดทรงนะคะชอบแม็กซิ่งนะคะหรือรถกระบะซิ่งนะคะแนะนำลองเข้ามาดูของเราก่อนอันนี้ของเรานะคะจะเป็น Isuzu D-Max All New Blue Power หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะจ๊ะตัวนี้นะคะเป็นเชนปี สองพันสิบแปด นะคะลูกค้าตัวนี้ไมล์อยู่แค่ สองหมื่น เท่านั้นนะคะไมล์แค่ สองหมื่น เท่านั้นเป็นรถปี สองพันสิบแปด จ้ะตอนนี้เราขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะปกตินะคะผ่อนอยู่ที่ แปดพัน นิดๆนะคะลูกค้าตอนนี้นะคะเราให้ลูกค้าผ่อนสบายๆไปเลยนะจ๊ะแต่ถ้าเป็นเจ็ดสิบสองงวดนะคะตอนนี้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะตอนนี้เรามีแคมเปญดีๆให้ลูกค้าด้วยนะคะคือช่วยผ่อนไปเลยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนานสามเดือนค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะแนะนำให้ลองเข้ามาดูก่อนค่ะเพราะตอนนี้นะคะเราฟรีดาวน์ให้สำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดีนะคะหรือลูกค้าที่มีสลิปเงินเดือนนะจ๊ะตอนนี้เราจัดฟรีดาวน์แคมเปญหนักๆให้ลูกค้าไปเลยจ้ะเดี๋ยวเราลองไปดูภายในกันก่อนนะจ๊ะ รุ่นนี้นะคะเราจะมีสองตัวนะจ๊ะถ้าตัวนี้นะคะจะมีภายในเดิมๆอยู่เลยนะคะ คันนี้นะคะเบาะของเขาเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะสำหรับเกียร์ห้าและเกียร์หกนะคะจะเป็นเกียร์ overdrive นะคะ จะประหยัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะจะเป็นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตามปกตินะจ๊ะ แต่ถ้าลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากได้เครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสของเรารุ่นนี้ก็มีนะจ๊ะจะมีตัวที่เปลี่ยนมาแล้วอีกคันหนึ่งจ้ะแต่ว่าแถมแม็กเหมือนกันนะคะ ในส่วนของตอนท้ายคันนี้นะจ๊ะลูกค้าสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ เบาะของเขายังใหม่ยังกริบอยู่เลยนะจ๊ะนอกจากนั้นเบาะหลังนะคะรองรับคาร์ซีทนะคะติดตั้งที่นั่งเบาะเด็กด้วยนะคะลูกค้า คันนี้นะคะสวยมากเลยนะจ๊ะค่อนข้าง เหมือนโหลดมาแล้วนะพี่ใช่ไหม นอกจากนั้นนะคะรุ่นนี้นะจ๊ะเพิ่มความปลอดภัยในเวลาขับขี่ตอนกลางคืนนะคะเขามาพร้อมกับไฟทับทิมให้ด้วยนะคะลูกค้าถือว่าคันนี้ค่อนข้างดีเลยนะ โอเคถัดมานะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งนู้นต่อนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นนิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์นะคะหรือไททันนะจ๊ะของเรามีเยอะมากค่ะลูกค้าถัดมาเดี๋ยวเราจะเริ่มคันนี้ก่อน คันนี้นะคะ สีดำยังสวยอยู่เลยนะคะ คันนี้จะเป็นมิตซูบิชิมิชิ มิชิคันนี้นะคะจะเป็นมิตซูบิชิไททัน All New Cab นะคะ สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ นะจ๊ะ เป็น change ปี สองพันสิบแปด สีดำนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ไมล์แค่ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราขายอยู่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะ ตอนนี้ราคาขายเราขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะ ปกติผ่อนอยู่ เก้าพัน นะคะ ตอนนี้เรามีแคมเปญดีๆ ให้ผ่อนแค่ สามพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ตอนนี้เราให้ลูกค้าผ่อนสบายๆไปเลย สามพัน บาทนะคะสำหรับมิตซูบิชิคันนี้นะคะ ในส่วนของไฟนะคะคันนี้นะคะยังเป็นไฟฮาโลเจนอยู่นะจ๊ะคันนี้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ ถือว่าค่อนข้าง Active Safety ใช้ได้เลยนะ ล้อคันนี้เป็นล้อเดิมๆติดโรงงานนะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะคะ คันนี้เป็น smart cab นะคะ cab เปิดได้เหมือนกันนะจ๊ะ โอเค อ่าให้ลูกค้าดูในส่วนของภายในนะจ๊ะ เบาะของเขายังใหม่อยู่เลยนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะจ๊ะ ไมล์อยู่แค่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะลูกค้า คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ พวงมาลัยมาพร้อมกับ multi-link นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าคันนี้ ถือว่าภายในค่อนข้างใหม่นะคะ ยังใหม่ยังดียังสวยรถเพิ่งลงได้ไม่นานนะคะสำหรับลูกค้ามิตซูบิชินะคะ สามารถเข้ามาดูของเราได้นะ โชว์รูมเรามีมิตซูหลายตัวมากนะจ๊ะ ไม่ไม่ว่าจะเป็น change ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม สองพันสิบห้า หรือ สองพันสิบเก้า นะจ๊ะ หน้าตัดเราก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น change ไหน ถัดมาไม่ไกลเลย เดี๋ยวเราพามาดูตัวนี้ข้างๆกันตัวนี้ลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากเลยนะจ๊ะสำหรับ Isuzu D-Max นะคะ All New Blue Power หนึ่งจุดเก้า ตัว แซด ดี วี ดี ตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็น Highlander ยกสูงนะคะ ลูกค้าเป็น change ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาขายปัจจุบันเราขายอยู่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะ ตอนนี้เราขายอยู่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ปกติผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตอนนี้เราให้ลูกค้า เรามีแคมเปญดีๆให้ลูกค้าไปเลยคันนี้นะคะ ผ่อนแค่เราจะช่วยผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนาน สาม เดือน ถือว่าลูกค้าผ่อนแค่ พัน สองพัน เท่านั้นนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการคุ้มค่านะคะ แนะนำให้ลองมาจัดดูก่อนนะ จองก่อนคุ้มก่อนนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราเริ่มจากไฟหน้าของเขาเลยนะคะ คันนี้นะคะ ไฟหน้าเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะคะ ลูกค้า นอกจากนั้นนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ ในส่วนของแม็กนะคะ คันนี้จะเป็นแม็กเดิมๆนะคะ มาจากโรงงานเลยนะจ๊ะ แม็กติดรถเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยจากคันนี้ สำหรับลูกค้าที่ชอบเชนหน้า Isuzu All New คันนี้นะคะ ลองเข้ามาดูนะจ๊ะ หน้านี้หน้าสวยอยู่นะคะลูกค้า ในส่วนของภายในนะคะคันนี้เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะจ๊ะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ จะให้มาพร้อมกับหน้าจอ ดี วี ดี นะคะ หน้าจอสัมผัสเรียบร้อยเลยจ้ะ แอร์เขาจะเป็นอนาล็อกนะคะ หมุนมือนะจ๊ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ manual หก speed นะจ๊ะลูกค้า นอกจากนั้นนะคะ มีที่เก็บสัมภาระมากมายถึง สาม จุดเลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยนะจ๊ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max หรือสาวกโตโยนะคะ สาวกมิตซู สาวกเชฟ สามารถเข้ามาดูได้ในที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถมือสองของเรานะจ๊ะ ของเรานะคะ อันนี้จะเป็นสาขาหนึ่งนะคะ สาขาคลองสองธัญญะนะจ๊ะ นอกจากนั้นเรามีสาขานวนครโรงเกลือด้วยนะจ๊ะ ถัดมานะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเรียงเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะจะเป็นโตโยต้านะจ๊ะ สำหรับลูกค้าสาวกโตโยนะคะ ลองเข้ามาดูก่อนนะจ๊ะ คันนี้เป็น Toyota Vigo Champ Cab สองจุดห้า ตัว E นะคะ วี เอ็น ที นะคะ เชนปี สองพันสิบห้า นะจ๊ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะจ๊ะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นจ้ะ ราคาขายปัจจุบันนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ราคาขายปัจจุบันนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะ ปกติผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้ตัวนี้นะคะเราก็ทำฟรีดาวน์ให้ลูกค้าเหมือนกันนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดีนะคะ หรือลูกค้าที่ทำอ่าเขาเรียกว่าประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือว่าโรงงานนะจ๊ะ ถ้ามีสลิปเงินเดือนนะคะ เข้ามาหาเราได้เลยจ้ะ เราทำฟรีดาวน์ให้นะจ๊ะ นอกจากนั้นเรามีช่วยผ่อนดีๆให้ลูกค้าแน่นอนจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะจะเป็น smart cab นะคะ cab เปิดได้นะคะ หรือว่าเป็น open cab นะคะ เดี๋ยวเราเปิด cab ให้ลูกค้าดูนิดนึงนะจ๊ะ อ๋อพอดีติดเสานะจ๊ะ แต่เอาเป็นว่าคันนี้นะคะจะเป็น smart cab open cab เนาะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยยูเรเทนสีก้านนะคะ มาพร้อมกับ multi-link นะจ๊ะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ จะรองรับวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ จะเป็นแอร์อนาล็อกนะจ๊ะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ manual นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ นอกจากนั้นมาพร้อมที่เก็บสัมภาระนะจ๊ะ และมีแอร์แบ็กแบบ เอส อาร์ เอส ถึง สอง จุดนะคะ เขาเรียกว่า แอร์แบ็ก เอส อาร์ เอส คู่หน้าจ้ะ คันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าเบาะผ้าสีดำยังสภาพสวยอยู่เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูเป็นรถเก๋งข้างๆนี่นะคะ เนื่องจากรถเก๋งบางคันนะคะเพิ่งมาลงโชว์รูมก็อาจจะไม่มีติดป้ายข้างหลังนะจ๊ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็น Vios Yaris นะคะหรือว่า Celerio คันนี้นะคะแนะนำลองเข้ามา inbox หาหมิวก่อนนะ เดี๋ยวหมิวจะให้ดูเป็น Eco Car คันนี้นะจ๊ะตัวนี้เป็นน้องมาร์ทนะจ๊ะนิสสันมาร์ท หนึ่งจุดสอง อี Minor Change ปี สองพันสิบเก้า นะจ๊ะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะไมล์ของเขาอยู่แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นจ้ะลูกค้าตัวนี้นะคะเราขายอยู่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะราคาขายปัจจุบันอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทจ้ะปกติผ่อนอยู่ หกพัน นะคะตอนนี้เราให้ลูกค้าผ่อน สองพัน เท่านั้นจ้ะ เราให้ลูกค้าผ่อนแค่ สองพัน เท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยจ้ะ ตัวนี้นะคะเป็นพวงมาลัยยูเรเทนสามก้านนะจ๊ะนอกจากนั้นนะคะติดตั้งจอนะคะสัมผัสให้เรียบร้อยนะคะสำหรับเครื่องเล่นนะจ๊ะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะในส่วนเกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะลูกค้าเบาะคันนี้เป็นเบาะผ้านะจ๊ะ อีโคคาร์คันนี้ประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการการขับขี่ในเมืองนะคะที่ค่อนข้างประหยัดนะจ๊ะแนะนำลองเข้ามาดูอีโคคาร์ในโชว์รูมเรานะคะไม่ว่าจะพี่โน้ตพี่มาร์ทนะคะพี่อเมล่าของเรามีเยอะแยะมากมายนะจ๊ะลูกค้าเดี๋ยวถัดมานะคะด้านหน้าจะเป็นมิตซูบิชินะคะแอททรานะคะลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นมิตซูบิชิแอททราหนึ่งจุดสองนะคะเป็น change ปี สองพันสิบสี่ นะคะลูกค้าราคาขายปัจจุบันอยู่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะปกติผ่อนอยู่ ห้าพัน นิดๆนะจ๊ะ ห้าพัน นิดๆหรือ หกพัน บาทประมาณนี้มีทั้ง เจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่ งวดเลยนะจ๊ะตอนนี้ให้ผ่อนแค่ สองพัน บาทเหมือนกันนะจ๊ะให้ผ่อนแค่ สองพัน บาทเท่านั้นจ้ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับระบบ push start ให้ด้วยนะคะลูกค้า ในส่วนของเกียร์นะคะคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะ เบาะคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะภายในยังค่อนข้างใหม่อยู่เลยนะคะลูกค้านอกจากนั้นคันนี้มาพร้อมกับกุญแจแบบ Immobilizer ให้ด้วยนะจ๊ะเป็นการอ่าเขาเรียกว่าป้องกันการโจรโจรกรรมนะคะจะโจรจำตลอดเลย <laughs> มีล้อแม็กแถมให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการล้อแม็กนะจ๊ะสนใจนะคะลองเข้ามาดูในโชว์รูมเราก่อนนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะซิ่งรถเก๋งซิ่งหรือว่าเดิมๆเรามีหมดนะจ๊ะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการซื้อรถไปจัดทรงนะสำหรับสายซิ่งของเราก็เหมาะนะคะไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าฮิตสุดเลยนะคะพี่พวกอีซูซุไปจัดทรงสวยมากแนะนำให้พี่ลองเข้ามาดูก่อนนะคะของเราเป็นการจองและจัดไฟแนนซ์ฟรีนะคะพี่สำหรับคนไหนนะคะที่สนใจนะแนะนำลองเข้ามาดูก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกระบะอีกสักตัวนะจ๊ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูตัวนี้เลย ตัวนี้จะออกแดดนิดนึง ตัวนี้จะเป็นหน้าใหม่นะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะเป็น Mitsubishi Triton All New นะคะ ลูกค้า เป็น change ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สองจุดสี่ ตัว G นะคะ ตัวนี้ราคาขายปัจจุบันอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ปกตินะคะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ตอนนี้เรามีแคมเปญช่วยผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนาน สาม เดือนค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ไมล์อยู่แค่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นจ้ะ มาดูภายในกันดีกว่าค่ะลูกค้า นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้ให้กุญแจ Immobilizer เหมือนกันนะจ๊ะลูกค้า ในส่วนของภายในนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ มาพร้อมกับ multi-link ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ แล้วก็มี push start มาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้ กระจกนะคะ สามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้เลยจ้ะ เบาะของเขาคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะจ๊ะ ในส่วนของเกียร์นะจ๊ะ จะเป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ เครื่องเล่นของเขาก็จะเป็นหน้าจอนะคะ สามารถสัมผัสได้เลยจ้ะ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ตามปกตินะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็น Open Cab Cab เปิดได้เหมือนกันนะจ๊ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ Mitsubishi นะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็น change ใหม่มากๆนะจ๊ะ เป็น change ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ถือว่ายังกริบกริบไมล์น้อยด้วยนะคะ ลูกค้า ถัดมาเลยนะ เดี๋ยวเราขอพาไปดูนี่ ตัวนี้ก็ผ่อนสบายสบายนะจ๊ะ อาจจะเป็น change ประมาณ เขาเรียกว่าค่อนข้างมีอายุ <laughs> ตัวนี้นะคะจะเป็น Mitsubishi Triton สองจุดสี่ จี แอล เอ็กซ์ Cab นะคะลูกค้า เป็น change ปี สองพันสิบสอง สีเทานะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะจ๊ะ ราคาขายปัจจุบันนะคะ เราขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ราคาขายปัจจุบันนะคะ เราขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะ ปกตินะคะ ผ่อนอยู่ ห้าพัน นิดๆนะจ๊ะ ตอนนี้เราให้ลูกค้าผ่อนสบายๆไปเลยค่ะ สำหรับคันนี้ สามพัน บาทเท่านั้นจ้ะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ ลองเข้ามา เขาเรียกว่าทักมาหาหมิวก่อนก็ได้นะจ๊ะ นัดเข้ามาดูรถก่อนก็ได้ คันนี้นะคะ เรายังแถมล้อแม็กให้ด้วยนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าที่ชอบนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ ลูกค้าเบอร์ยาง สองสามห้าทับห้าศูนย์ จ้ะ ถือว่าค่อนข้างสวยค่อนข้างใหม่นะคะ ยางก็ปีใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันจ้ะ ในส่วนของภายในนะคะเบาะคันนี้นะคะเป็นเบาะผ้านะคะสีทูโทนนะคะดำตัดครีมนะคะลูกค้า นอกจาก นั้นนะคะคันนี้นะกระจกนะคะสามารถปรับด้วยไฟฟ้า มีเครื่องเล่นนะคะหน้าจอสัมผัสให้ลูกค้าอย่างเรียบร้อยนะคะถือว่าค่อนข้างยังใหม่ยังดียังสวยอยู่เลยนะจ๊ะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์แมนนวลนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะสนใจรถกระบะผ่อนสบายนะคะผ่อนน้อยๆนะคะแนะนำลองเข้ามาดูที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถมือสองของเราก่อนเรามีรถให้เลือกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเก๋งซิ่งกระบะซิ่งนะคะหรือว่าเดิมๆเราก็มีจ้ะตอนนี้เรามีแคมเปญดีๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเก๋งผ่อน สองพัน บาทกระบะผ่อน สามพัน บาทนะคะลูกค้าคือลูกค้าคนไหนนะคะรีบมาจองยิ่งจองไวยิ่งคุ้มไวค่ะ เดี๋ยวหมิวจะพาไปดูอีกคันนะคะคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าสาวกนาวาร่านะจ๊ะสาวกนิสสันนะคะคันนี้ของเราตอนนี้นะเข้าทั้งสีทองสีเทาเลยนะคะเดี๋ยวเราพาดูสีเทาก่อนนะจ๊ะ คันนี้นะคะเป็นนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย แคป สองจุดห้า ตัว S นะคะราคาขายปัจจุบันอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะราคาขายปัจจุบันอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทจ้ะตัวนี้เป็นเชนปี สองพันสิบหก นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วนะคะคันนี้ไมล์อยู่แค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเราฟรีดาวน์ให้เหมือนกันจ้ะทั้งลูกค้าที่มีสลิปเงินเดือนนะคะสลิปเงินเดือนนะคะหรือลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดีนะจ๊ะเข้ามาเอาฟรีดาวน์กับเราไปได้เลยจ้ะ ตัวนี้นะคะผ่อนปกตินะคะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะตอนนี้เราให้ผ่อนสบายๆ สามพัน บาทเหมือนกันจ้ะเราช่วยผ่อนไปเลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันจ้ะ ภายในคันนี้นะคะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะจ๊ะ นอกจากนั้นนะคะคันนี้นะคะเป็น smart cab cab เปิดได้ด้วยนะจ๊ะ เกียร์ของเขาคันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะลูกค้าในส่วนของเครื่องเล่นนะคะสามารถรองรับวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้ตามปกติเลยนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่สนใจ เอ็น พี สามร้อย นะคะแนะนำลองเข้ามาดูของเราก่อนนะจ๊ะของเรามีหลายรุ่นมากเลยนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่า Black Edition นะคะหรือตัวโล่งๆคันนี้นะคะนอกจากนั้นนะคะคันนี้เป็นตัว S นะคะของเขาก็จะเป็นล้อกระทะเดิมๆนะคะล้อกระทะพร้อมฝาครอบนะคะมาจากโรงงานเลยนะจ๊ะไม่มีการดัดแปลงอะไรเลยนะจ๊ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการรถผ่อนสบายๆเราแนะนำคันนี้อีกคันหนึ่งนะจ๊ะลูกค้า คันนี้นะคะเป็น Toyota Vigo Champ สามจุดศูนย์ ตัว J นะจ๊ะ เป็นเชนปี สองพันสิบสอง นะคะ ตอนนี้เราขายอยู่แค่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ปกตินะคะผ่อนอยู่ที่ หกพัน นิดๆนะจ๊ะ ตอนนี้เราให้ผ่อนสบายๆไปเลย สามพัน บาท เราช่วยผ่อนไปเลยค่ะลูกค้า รับรองว่าลูกค้านะคะ จะเขาเรียกว่ายอดรถก็ลดตามปกติแถมสบายๆเงินในกระเป๋าด้วยนะจ๊ะ คันนี้นะคะไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะจ๊ะ ในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยค่ะลูกค้า คันนี้นะคะไมล์ของเขาอยู่แค่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะ คันนี้อยู่แค่ไมล์แค่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ manual นะคะ ลูกค้า เกียร์ธรรมดานั่นเองจ้ะ ในส่วนของแอร์นะคะ แอร์จะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ แอนาล็อกนะคะ หมุนมือค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เบาะของเขายังใหม่มากเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปดูฟอร์ดนะคะสำหรับสาวกฟอร์ดนะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ ฟอร์ดของเรายังอยู่นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะจะเป็นสีขาวนะคะ เป็น Ford Ranger นะคะ สภาพยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี นะจ๊ะ Ford Ranger All New สองจุดสอง Highlander นะคะ เชนปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้า ตัวนี้สีขาวนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลจ้ะ ไมล์อยู่แค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาขายปัจจุบันนะคะ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะ ตอนนี้นะ เรามีแคมเปญช่วยผ่อนเหมือนกัน ปกติคันนี้ผ่อนอยู่ เก้าพัน นิดๆ ตอนนี้เราให้ผ่อนสบายๆไปเลย สามพัน บาทจ้ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจคันนี้นะ ลองทัก inbox มาสอบถามหมิวได้เลยนะจ๊ะ เรามีแคมเปญดีๆให้ลูกค้าแน่นอนจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันจ้ะ คันนี้เป็น Open Cab นะคะ ลูกค้า แคปเปิดได้เหมือนกันนะจ๊ะ นอกจากนั้นนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า ไมล์ของเขาอยู่แค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นจ้ะลูกค้าถือว่าน้อยมากเลยนะจ๊ะ แอร์ของเขาคันนี้นะคะ เป็นแกแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาจ้ะ เบาะคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำจ้ะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระเขาก็มีมาให้นะคะ ค่อนข้างใหญ่เลยนะจ๊ะ สำหรับลูกค้าที่สาวก Ford Ranger นะคะ แนะนำลองเข้ามาดูก่อนนะจ๊ะ สภาพคันนี้ยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลังนิดนึง คันนี้เป็นล้อล้อเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้า แต่ว่าคันนี้จะแตกต่างจากเดิมๆนิดนึง คือปลอกปลายท่อนะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่ที่สนใจนะแนะนำลองเข้ามาดูก่อนนะคะเพราะว่าของเรารถดีรถเยอะรถสวยถ้าไม่สวยเราไม่ขายแน่นอนเพราะว่ารถเรานะคะเต็นท์เราก็คือเนื่องจากมีการรับประกันมากมายนะคะเลยต้องคัดรถมาเป็นอย่างดีลูกค้ามั่นใจได้แน่นอนค่ะว่ารถเรานะคะไม่ใช่รถพลิกคว่ำไม่ใช่รถน้ำท่วมไม่ใช่รถกอไม้หรือรถชนหนักแน่นอนจ้ะเพราะเรามีรับประกันซื้อคืนนะคะลูกค้านอกจากนั้นนะคะลูกค้านะคะที่เขาเรียกว่าอยู่ในอายุรับประกันนะจ๊ะที่ซื้อรถไปนะจ๊ะเราฟรีทั้งค่าแรงค่าไหลเวลาลูกค้าเอามาซ่อมนะจ๊ะแล้ววันที่ลูกค้าเอามาซ่อมนะจ๊ะเรามีชดเชยให้รายวันด้วยจ้ะของเราจองและจัดไฟแนนซ์ฟรีนะคะไม่เก็บค่าจองนะจ๊ะลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะนอกจากนั้นนะคะของเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะของ ดับเบิลยู Smart นะคะที่เราดีลไว้ให้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ให้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดสำหรับลูกค้ากันเลยจ้ะเดี๋ยวเราพาไปดูคันสุดท้ายนะคะแล้วเราจะปิดไลฟ์แล้วนะคะลูกค้า เดี๋ยวเราจะฝากเป็นพี่ Fortuner แล้วกันค่ะเราจะข้ามสายพันธุ์นิดนึง คันนี้นะคะป้ายออกไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะพาดูคร่าวๆแล้วกันคันนี้จะเป็นแคมเปญแบบไหนลูกค้าสนใจลูกค้าลองทักเข้ามาดูตัวนี้อาจจะเป็น Fortuner นะคะ สามจุดศูนย์ วี นะคะลูกค้าหน้าของเขาจะหน้าเหมือนแชมป์มากเลยนะคะตัวนี้จะเป็นขับสี่ด้วยนะคะลูกค้าเป็นเชนปี สองพันสิบสอง นะคะไมล์ อยู่แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น นิดๆนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรก็ว่าได้จ้ะราคาขายปัจจุบันอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะปกติผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะตอนนี้เรามีแคมเปญดีๆให้เหมือนกันสำหรับลูกค้าที่ต้องการ เอส ยู วี นะคะรถครอบครัวไปใช้งานนะคะแนะนำลองเข้ามาดูก่อนค่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยจ้ะ โอเค ในส่วนของภายในนะคะคันนี้นะคะเป็นเบาะสีครีมนะคะคอนโซลก็ทำสีมาสวยมากเลยนะคะลูกค้าคอนโซลสีนี้จะทำให้ดูค่อนข้างกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะมาพร้อมกับ multi-link ให้ด้วยนะคะลูกค้าค่อนข้างสะดวกสบายมากเลยจ้ะในส่วนของเครื่องเล่นนะคะมีหน้าจอ ดี วี ดี ให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรนะแอร์ดิจิตอลอ่าเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้เกรดไทยนะคะนอกจากนั้นนะคะอันนี้จะเป็นคันโยกสำหรับขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะลูกค้าตรงนี้จะเป็นที่เก็บสัมภาระนะจ๊ะ โอเคค่ะที่เก็บสัมภาระของเราก็มีให้ลูกค้ามากมายเลยนะจ๊ะให้ลูกค้าเลือกสรรกันเนาะอยากซุกตังเมียตรงไหนก็ซุกได้ <laughs> นอกจากนั้นนะคะคันนี้จะเป็นรถเขาเรียกเจ็ดที่นั่งนะคะเดี๋ยวเราให้ดูข้างหลังนิดนึง
มันมีโหมด cruise control ไหม
มีค่ะคันนี้นะคะมาพร้อมกับ cruise control cruise control <laughs> ให้ด้วยนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนิดนึงเพราะว่าคันนี้เขานะคะนอกจากแถมแม็กขอบยี่สิบแล้วนะ เรายังมีปลอกปลายท่อแถมนะคะลูกค้าแล้วก็ โอ้ยประตูค่อนข้างหนักมาก <laughs> นี่คันนี้นะคะเขามาพร้อมกับที่ค้ำยัน เรียกได้ไหม <laughs> ที่ค้ำนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นเขาเรียกว่า วัยที่แบบวัยรุ่นต้องการซื้อไปให้พ่อแม่ขี่ <laughs> พ่อแม่นั่งให้ด้วยนะคะ ก็สามารถซื้อไปได้อะเป็นรถที่ค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะ
เอาไปทำไปโหน
เอาไปโหนค่ะเอาไปโหนเล่นนะ <laughs> สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี กระบะซิ่ง เก๋งซิ่ง เก๋งเดิมๆนะคะ อีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน หรือลูกค้าที่ต้องการเอาน้องโน้ตนะคะ ไปแต่งเพื่อเข้าขับโน้ตขับนะคะ ของเราก็มีค่ะเป็น change ล่าสุดปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ แนะนำนะคะ inbox นะคะ เข้ามาสอบถามเงื่อนไขกับหมิวได้นะจ๊ะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากนัดนะคะ เข้ามาดูที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถมือสองของเรานะคะ แนะนำ inbox นะคะ เข้ามานัดหมายกับหมิวได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวหมิวจะขอลาไปกับน้องเขาเรียก เอส ยู วี นะคะ Fortuner คันนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้หมิวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ